สวัสดีค่ะทุกคนต้อนรับเข้าสู่Sasa Channel นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะพามาเปิดกล่องนะคะ ก็คือต้องพูดก่อนว่ากล่องเนี้ยเป็นกล่องน้องสาวส่งมานะคะ เป็นน้องรักนะคะที่อยู่ทางโอไฮโอนะคะเขา ไม่รู้ส่งอะไรมาให้เราจะมาดูว่ามันคืออะไรนะคะ เพราะว่าปกติแล้วนางบอกว่า จะมี น้องมาจากเมืองไทยแล้วเขาหิ้วของมานะคะทุกคนแล้วของที่นี่นะถ้าได้จากเมืองไทยนะจะเป็นอะไรที่แบบ ฟินมากนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วก็มาดูว่าเขาส่งอะไรมาให้นะคะนางก็ส่งอย่างนี้นางน่ารักนะคะนางส่งมาอย่างนี้ประจำนะคะ โดยที่เราไม่รู้ว่าข้างในคืออะไรเดี๋ยวให้ดู นี่นะคะ เดี๋ยวไม่ให้ดูที่อยู่เขานะที่อยู่เขานี่ต้องปิดไว้นะคะ ให้ดูราคาส่งแล้วกันนะ ราคาส่งก็จะเนี่ย28 เหรียญก็ประมาณ 30เกือบ30 นะคะ อยู่ที่ค่าส่งก็ ปกติแล้วมันจะคิดเหมาเป็นกล่องเนาะแต่เนี่ยสามไม่รู้ว่าเขาชั่งน้ำหนักหรืออะไรนะคะ ไหนดูสิ มันมีแบบเหมารวมเหมาส่ง แล้วก็ มีแบบ เหมาเป็นกล่องส่ง หรือว่าจะส่งตามน้ำหนักแบบนี้หรือเปล่า ใช่ค่ะ อันนี้ส่งตามน้ำหนักนะคะ อยู่ที่ประมาณ 11 พาวนะคะ โอเค เรามาเปิดกันเลยนะคะ ก็กล่องก็สะบักสะบอมหน่อยนะ <laughs> เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เพราะมันมาไกลเนาะ มันมาจากโอไฮโอนะคะ ทุกคนก็ อยู่ทางเหนือของอเมริกานะคะ รัฐโอไฮโอนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวดูกัน แสงจากตรงโน้น เข้ามาหน้าสาตรงนี้เจอกัน โอเค ได้ไหม ได้นะคะ ขยับถอยกล้องนิดนึง โอเคนะคะ เปิดเลยนะจ๊ะ ดูซิว่านางได้อะไรมาให้เรากิน นางน่ารักนะคะนางเป็นอะไรที่แบบว่าน้องเป็นน้องรักที่รักกันมาตั้งแต่ อยู่เมืองไทยแล้วนะคะ แล้วทีนี้ จะพูดให้ฟังนางเป็นอะไรที่แบบเรียนด้วยกันมานะคะ เรียนภาคพิเศษที่อักษรนะคะ ที่โรงเรียน ที่เมืองไทยนะคะ แล้วทีนี้นางก็ มาอยู่ที่นี่ ตอนแรกที่ย้ายมาเราก็ไม่รู้เลยว่า นางมาอยู่อเมริกาเหมือนกันเราไม่รู้นะคะ พอมาถึงนางบอกนางอยู่ที่รัฐโอไฮโอเราก็เอออยู่ที่ไหนเนาะเรามาอยู่ใหม่ๆ เราก็ไม่รู้เนาะโอไฮโออยู่ตรงจุดไหนของโลกเรายังไม่รู้เลยอเมริกามีกี่รัฐมีกี่ state เรายังไม่รู้นะคะ อยู่ต่อมาเราถึงรู้ว่ามี50 state นะคะ นี่ มาแล้วนะคะ ปัดโธ่ มีเนื้อ <laughs> ทุกคน นางทำ เนื้อแห้งนะคะเนี่ย เนื้อแดดเดียวนะคะ เพราะน้องเนี่ยนางหนูเคยกินตอนที่ เวลานางมาทุกปีเนี่ย ตอนที่ไปหาไอ้คนที่สาเคยทำคลิปไปที่ไปหาที่เขาลงมากับครอบครัวเขานะคะ นางจะเป็นคนที่หมักเนื้ออร่อยมากนะคะ แต่ แล้วก็ทำง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูนางทำมาให้ถุงเบ้อเร่อเลยนะคะ นี่เป็นแดดเดียว นี่พอดีเลยกำลังอยากกินแดดเดียวพอดีนะคะ นี่นะคะ ได้แล้วถุงหนึ่ง อะไรอีกเนี่ย คันไม้คันมือนะคะ เหมือนจะถูกหวยนะคะทุกคน แล้วก็นี่ ก๋วยจั๊บ เป็นก๋วยจั๊บยวนนะคะดู อันนี้อร่อย บอกเลยว่าอร่อยไม่ต้องอะไรมากเลยเนี่ย ต้มเสร็จใส่เครื่องใส่เนื้อนิดนึงหมูเด้ง บอกเลยว่าฟินมากนะคะ โอเค อันนี้คืออะไร ต้องขอเล่าก่อนว่าเนี่ยกล่องเนี้ยน้องคนที่เขาเพิ่งมาจากเมืองไทยเนี่ยเพิ่งได้วีซ่าแล้วมาอยู่กับแฟนเขาอยู่ที่วอชิงตันสเตทเนี่ย เป็นน้องรักของน้องคนนี้นะคะ แล้วนางก็หิ้วมาหอบมาไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ย เฉพาะของสากล่องนี้ก็ไปเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย เยอะนะ แล้วเขาก็ไม่ใช่มีแต่เราเขาก็ ขยายแบบว่าแบ่งปันนะคะ ก๋วยจั๊บสดโอ้ยดู ของแบบ ของดีทั้งนั้นเลยนะทุกคน เยอะมากนะคะ โอเคมีก๋วยจั๊บถุงหนึ่ง โอเคเหมือนเดิมก๋วยจั๊บนางชอบกินก๋วยจั๊บน้องอีฟเนี่ยชอบกินก๋วยจั๊บนะคะทุกคน แล้วก็อันนี้ท่าสยามเห็นเขา โฆษณาขายกันอยู่นะคะ น่าจะอร่อยนะคะ แต่ว่าไม่รู้นะ อันนี้ต้องลองนะคะ นี่ เวฟแป๊บเดียวได้กินเลยเนี่ย เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเหรอ ไม่รู้นะ1 2 3 4ห่อ ก๋วยจั๊บยวนกี่ห่อแล้วเนี่ย โอ้แม่เจ้านางให้มาเยอะมากนะคะ ทุกคนก๋วยจั๊บยวนนะคะก๋วยจั๊บยวน ก๋วยจั๊บยวน ก๋วยเตี๋ยวโอ้โห อีหนูเอ้ย เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะก๋วยจั๊บยวนเอาออกก่อนก๋วยจั๊บยวนนะคะอันนี้จะอร่อยมาก ถ้าเขาขายก็จะอยู่ที่ซองละ4เหรียญนะคะ ทุกคน ซองละ4เหรียญ1เหรียญก็ แต่นี่ตกเลขมากเลยนะ30เนาะตีไป30ก็ซองละประมาณ120 บาท มาถึงที่เมืองไทยนะ จากเมืองไทยไม่ใช่จากเมืองไทยมาที่นี่นะ พอมาของอะไรที่เขาเอามาขายที่นี่นะคะ ทุกคนเขาจะต้องบวกค่าขนส่งโน่นนี่นั่นนะคะ เราไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่ามันมาไกลเนาะ เราก็ยังคิดอยู่ว่าอยากขายของนะคะ ทุกคน แต่เราเป็นแม่ค้าไม่ได้เราใจอ่อน โอ้โหนี่ไม่อยากจะบอกว่านางเอาอะไรมาให้เนี่ย อันนี้คืออะไรกันเนี่ย เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวขอเปิดนิดนึง นี่นะคะเดี๋ยวให้ดูนะ เอาห่ออะไรมาให้หลานคะเนี่ย โอ้ยดูเสื้อ เสื้อหลาน เสื้อไอ้ตัวเล็กนะคะ ซื้อมาทำไมคะเนี่ย ทำไมมีเสื้อผ้าด้วยคะ ปะโถ ซื้อเสื้อผ้าให้หลานนะคะ น่ารักไหม อ๋อ มีแต่ของน่ารักเนาะ น้องอีทเอ้ย ซื้อมาทำไมเนาะ ดูกระโปรงน่ารักน่ารัก ซื้อมาให้หลานนาง โอ้ยดู แม่เจ้า ทูทูของเด็ก อันนี้ก็คือสงสัยนางจะซื้อที่นี่แล้วก็ฝากมาให้หรือเปล่าหรือยังไง เพราะว่าของมันเพิ่งมาถึงนะคะ แต่ก็ ยังไม่ได้คุยกับน้องอะไรมากนะคะ ก็ ยังไม่รู้ว่า แค่ทักไปว่าของถึงแล้วนะ อันนี้คือของที่โปรดปรานมากมากนะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ทุกคน นางใส่แบบกันแตกมาด้วยนะเนี่ย ไอ้บับเบิ้ลเนี่ย เป็นโฟมนะคะ คลิปนี้ทำง่ายๆเนาะ เราก็ชีวิตบ้านๆนะคะ วันนี้ไม่รู้จะลงอะไรให้ดูว่า แต่อยู่บ้านนะคะ <laughs> อยู่บ้านทั้งวันเลยเนี่ย ไม่ได้ไปไหนเลย พรุ่งนี้มีนะคะ พรุ่งนี้ได้ไปออกไปดูบ้านนะคะ โอ้ น้ำปลาร้า ของแซ่บบอกเลยนะจ๊ะ เราเป็นคนอีสาน เวลาเจอน้ำปลาร้าเนี่ย มันเหมือนเราถูกหวย จริง เวลามันแบบจริงๆ มันเป็นอะไรที่ <laughs> แล้วรสชาติเนี้ย ตอนนั้นที่น้องเข้ามานะคะ แต่ก็อยู่กับเพื่อนอีกคนนึง ชื่อแกเป็นรักแกเหมือนพี่สาวเนาะ ก็เป็นพี่นี แล้วก็แกก็คือเรามารีวิวกันว่า น้ำปลาร้าของไม้ หรือน้ำปลาร้าของเนี่ยเทพธิดา หรือน้ำปลาร้าของแม่เหรียญ อันไหนที่มันแบบเลิศเลิศกว่ากัน นะคะ มันอยู่ที่รสชาติที่เราชอบนะคะทุกคน แต่รสชาติตัวเนี้ยมันจะออกเป็นเหมือนแบบ ใครที่ชอบกลิ่นน้ำปลาทิพรสอ่ะ ถาเป็นคนหนึ่งก็ชอบนะ ชอบกินอย่างนั้นนะคะ น้ำปลาทิพรสตัวเนี้ยจะเป็นกลิ่นคล้ายๆกับน้ำปลาทิพรส แล้วก็จะนัวมากทุกคน แล้วก็จะมีของแม่เหรียญนะคะสามี เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูแม่เหรียญ คนที่อยู่เมืองไทยอ่ะต้องรู้แม่เหรียญนี่แบบยืนหนึ่งนะคะ แต่ก็กินอันนั้นก็เป็นอีกรสชาติหนึ่งนะคะ ก็คือแบบเป็นแบบนัวๆแบบ นงนงเหม็นๆ <laughs> ชอบ <laughs> ใส่ส้มตำนี่แซ่บเลยทีเดียวนะคะ อันนี้อันเดียวกันหรือเปล่า อันนี้เหมือนกันนะคะ เราไม่แกะนะ อันนี้เป็นอันเดียวกันนะคะ ซื้อเราส่งมาให้กี่ขวดเนี่ย อ๋อ ทำไมส่งมาเยอะจังเลยนะคะ อันนี้ล่ะ อ๋อ มันมีสองสูตรเหรอ มีสองสูตรนะคะ นี่นางก็ห่อมาเหมือนกันดู โอเค อันนี้เป็นสำหรับปรุง ดู มีสองสูตรนางส่งมาให้ อันนี้น้องก็บอกว่าอร่อย มันก็อร่อยของเขาจริงๆ ตัวนี้อร่อย อร่อยมากนะคะ ตัวนี้ เป็นรสชาติที่แบบแซ่บนัว แซ่บนัว ตามสไตล์ของคนชอบกินส้มตำนะคะ โอเค ส่งอันนี้มาให้ดู ทุกคน น้องนะคะ เราอะถ้าเกิดว่าเรามีเพื่อนดีๆ มิตรภาพดีๆนะคะ ทุกคนรักษาไว้เนาะ แล้วยิ่งเรามาอยู่ที่ต่างแดนนะคะ เราไม่ได้เจอกันง่ายๆนะคะ ทุกคน พอเจอกันแล้วเนี่ย มันกว่าจะได้ใจกันมันก็เป็นอีกเรื่องนึงเนาะ ชีวิตต่างแดนนะคะ นี่เราไม่ได้ว่ากันเนาะ แบบว่าพูดแบบเป็นเนื้อแท้นะคะ เราไม่ได้เกลียดชังอะไรกันเนาะ ความหมายของสาก็คือ ถ้าเราเจอใครที่เขาจริงใจอย่างเงี้ย เราก็ต้องแบบอยู่ให้ได้นะคะ อยู่ให้จริงใจกันนะคะ ไม่พูดลับหลังอะไรกันนะคะ กว่าจะได้เป็นเพื่อนกัน <laughs> อันนี้ต้องเป็นปลาร้าสับโดยที่ไม่มีชื่อนะคะ ทุกคนน้องก็ใส่กระปุกมาให้ แต่ว่าขอบอกว่าแซ่บมาก กลืนน้ำลายเลยทีเดียว เปิดให้ดูนางแบ่งมาให้ประมาณนี้ ปลาร้าสับ โอ้ย เจ้านี้นะอยากกินมากๆเลยนะ เพราะว่ามันเป็นของน้องเป็นคนกาฬสินธุ์นะคะ ทุกคนเป็นของดีของเมืองกาฬสินธุ์เลยนะเนี่ย นางคงจะซื้อมาเยอะแล้วทีนี้นางก็จะแบ่งให้คนโน้นคนนี้นะคะ นี่เป็นปลาร้าสับที่แบบยั่วมากนะคะทุกคน โอเคเรามาดูห้องเราได้อะไรบ้างนะจ๊ะ ดูนะจ๊ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะ FC นี่จะให้ดู นี่เลย ไม่ได้กลับกล้องเลยนะทุกคนถ่ายง่ายๆนะคะ อยู่ที่บ้านนะ นี่ ของดี น้ำปลาร้าก๋วยจั๊บท่าสยาม เดี๋ยว เสื้อผ้าหลานนะคะ น้ำปลาร้า นี่ของน้องนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนสาก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ พาดูมิตรภาพดีๆนะคะ มีให้กันเสมอนะคะ แล้วก็เราก็รักษาไว้เนาะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะ โอเคนะคะสาให้ดูชีวิตของสาวันนี้นะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
Deep in the shadows, I know it's hard.